วันนี้ผมก็จะมาสุ่มชุดระดับตำนานนะครับ เริ่มที่ 19 เพชรก่อนเลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ อีกที คือแบบชุดนี้เนี่ยเห็นบางคนเนี่ยหมดเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็มาดูนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะหมดกี่เพชรนะครับ มาโทเค็นแรกมาละ ขอ 19 เพชรอีกทีนะครับ ไม่มา โอเค คือเริ่มไม่ได้แล้วนะครับ ผมต้องกดทีละ 10 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ความคิดนะครับ แต่ขอลองทีละครั้งก่อน โอ้โห ไม่ได้อีกนิดเดียว เลยไปนิดนึง โอเค มาอีกทีนึง คือมันได้แต่ชิ้นส่วนนะทุกคน มา 10 ครั้งนะทีนี้ ปึ๊บ ออก โอ้โห ไม่มี คือโทเค็นสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นส่วนลดนะครับทำให้เราเนี่ยใช้เพชรในราคาที่ถูกลงนะครับ โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ขอสุ่มฟรีก่อน ปึ๊บ โอเค ต้องใช้เพชรแล้วนะครับ ลดลงมาเหลือ 144 เพชร โอเค พอไหวอยู่ โทเค็นที่ 2 คือมันแบบไงดีวะทุกคน ตอนนี้หมดไปประมาณ 500 กว่าเพชรแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยนะโทเค็นที่ 2 คือชุดนี้เนี่ยผมถูกใจอุปกรณ์แปลงกายนะครับ แล้วก็ท่าทางในการพันยานะครับ ก็คือชอบ 2 อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีท่าพ่นไฟด้วยนะครับผม ก็คือแบบกดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยตู้หอคอย 5 โทเค็นอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีให้ย่อยนะครับ คือมันแบบเหมือนจะเอาของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยนำไปรีไซเคิลนะครับ แล้วก็เอากลับมาสุ่มได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะทำไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะต้องใช้เพชรอย่างเดียวนะครับ ผมก็รัวยาวไปเลยนะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้โทเค็นที่ 3 นะครับ หมดไปประมาณ 2,000 เพชรแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จาก 6,000 ก็เหลือ 4,700 นะครับ แล้วก็ 10 ครั้งไปอีกรัวๆนะครับ ยังไม่ออก แล้วก็ยังไม่มีวี่แววสักเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีพูดผิดก็ต้องขออภัยในบางคำนะครับ ถ้าใครไม่ถูกใจเนี่ยก็ต้องขอกราบขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ โอ้โห เกิน คือมันได้แต่โทเค็นลดราคาเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห โทเค็นไม่มาเลย โทเค็นสุดท้าย มารัวยาวไปเลย และเรียบร้อยครับผม ได้ชุด โอ้โห คือแบบเมื่อกี้คือแบบรัวเลยนะครับ สรุปนี่หมดไปประมาณ 3,700 กว่าเพชรเนี่ยทุกคนเห็นไหม คือแบบหมดเยอะมากนะครับ จากตอนแรก 6,600 กว่าเพชรนะครับ สุดท้ายก็เหลือประมาณ 2,965 เพชรนะครับ แต่มันก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่าผมเต็มใจสุ่ม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ออกให้ก็ตามนะครับ โทเค็นคือแบบมันออกยากนะ